ค่ะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแหล่งนะคะสถานศึกษาเชิงพื้นที่เชิงธรรมชาตินะคะ ซึ่งก็จะอยู่ที่ หลวงหลวงพระบางนะคะสปปลาวนะคะ คือน้ำตกตาดกวางสีค่ะพอมาถึงตรงนี้นะคะเราจะ รู้จักคำคำหนึ่งก็คือเรื่องของนิเวศวิทยาพอพูดถึงนิเวศวิทยากับอาเซียนนะคะ ก็จะโยงไปถึงเรื่องของพระไตรปิฎกนะคะ ที่เป็นคอนเซปต์หลักในทางพุทธศาสนา วันนี้เราอยู่กับท่านผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษาค่ะ ก็จะขอให้ท่านได้ อธิบายนะคะ เชื่อมโยงนะคะ เกี่ยวกับนิเวศวิทยาในพระไตรปิฎกกับนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจ้าท่านก็ทรงตรัสสอนเหล่าพุทธศาสนิกโดยเฉพาะพระภิกษุสงฆ์ว่าต้องมีความกตัญญูรู้คุณในป่าแม้แต่พระพุทธองค์เองก็ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานอยู่ในป่าเหมือนกัน ฉะนั้นพระภิกษุในธรรมวินัยนี้จึงต้องช่วยกันอนุรักษ์ป่าในการเจริญจิตภาวนาก็ดีในการปฏิบัติภารกิจในป่าก็ดีล้วนแต่เกิดที่ป่าดังนั้นความกตัญญูรู้คุณต่อดินน้ำลมไฟที่เกิดในนี้ ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดตามพุทธบัญญัติ
ค่ะ
อนุโมทนา
วิทยานะคะในพระไตรปิฎกนะคะ เชื่อมโยงกับสถานที่นะคะที่เป็นแหล่งศึกษาเชิงนิเวศวิทยานะคะใน ภูมิภาคอาเซียนของเรา ซึ่งตรงนี้ก็คืออยู่ที่หลวงพระบางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ